สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่องบักหล่าหมอนกิ่วเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะจะมาพูดถึงเรื่องของ เอ่อ รปภนะนะครับ ในฐานะที่ผมเคยเป็น ฝ่ายบริหารของรปภนะครับเป็นสายตรวจเป็น ผู้จัดการ นะครับ ก็อยากจะบอกงี้นะนะครับ ว่า หลายบริษัทนะ บางบริษัท นะครับ ที่เจ้าของนะเป็น คนมีสีนะ นะครับ มีอำนาจบาดใหญ่ อยากได้ไปฟ้องเอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะหักทุกอย่างเลย นะ ลางาน ก็ลาไม่ได้นะครับลาป่วย ก็ไม่ให้ลาต้องไปหาคนมาแทนก็คนมันป่วย <laughs> ถ้ามึงลาป่วย นะครับ ก็ปฏิเสธการลาป่วยแล้วก็ไปหักค่าจ้างเขา นะหักสองเด้งสามเด้งสี่เด้ง นะครับ แล้วก็ไปกำหนดวันที่ห้ามลาอย่างเงี้ยมันมีด้วยเหรอวันห้ามลา นะครับและที่ไอ้ตัวเองทำผิดกฎหมายเนี่ยไม่คิดเนาะ นะครับไปหักค่าชุดเขาอย่างเงี้ย นะครับ ชุดมันก็แพงเหลือเกินยังกับชุดไป เอ่อ อวกาศนะไปดาวอังคารแพงมาก นะครับหักซะจนเขาไม่มีเงินกินข้าว นะครับ มีหนำซ้ำก็ไปตั้งกฎการลาออกนะลาออกไม่ถูกต้องนะต้องลาออกก่อนสิบห้าวันสามสิบวัน ถ้าไม่ได้ไม่จ่ายตังค์ไม่จ่ายค่าจ้างค้างจ่ายไม่จ่ายเงินประกันอะไรพวกนี้ มันผิดกฎหมายทั้งนั้น นะครับผมเอง ก็ นิ่งดูดายไม่ได้นะนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็น นักกฎหมายคนหนึ่งนะครับเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายแรงงานอยู่แล้วนะผมก็แนะนำให้ลูกน้องผมนะไปฟ้องนะ นะพอไปฟ้องก็ผมก็เองก็ต้องทะเลาะกับ เจ้าของบริษัทนั่นแหละนะก็ยอมนะ สุดท้ายผมผมก็ออกเหมือนเดิมมาแหละนะแล้วผมก็ไปหาที่ใหม่ ไปหาที่ที่มันไม่ขี้โกงอ่ะ นะ ก็มีหลายที่นะก็ไปดูเอานะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะฮะบริษัทไหนที่ นะครับ เป็นข้าราชการ เป็นเจ้าของนะระวังให้ดีนะ นะครับ อันนี้แม่งนะ โกงยิบหายเลยนะครับ หักทุกอย่างหักจนลูกจ้าง นะ อยู่ไม่ได้ นะครับ คุณก็ได้ค่าหัวไปเยอะแล้วนะ นะครับได้ค่าหัวประมูลมาเท่าไหร่รปภสองหมื่นกว่าหัวหน้าชุดสองหมื่น สาม สองหมื่นสี่ สองหมื่นห้าแล้วแต่นะบางที่นะครับ ก็ได้เยอะแล้วนะ นะครับยังจะไป เอ่อเอาเปรียบเขาอีกนะผมก็ ผมไม่เห็นด้วยนะครับผมไม่เห็นด้วยในการที่ นะครับ ที่นายจ้างนะไปกระทำการเหล่านั้นแล้วก็ไปกดขี่ขูดรีดเขาเนาะ นะครับลำพังเขาทำงานสิบสองชั่วโมงนี่ก็แย่แล้ว บางทีคู่กะไม่มีมาเปลี่ยน ก็ต้องให้ควงนะบังคับควงอีก นะควงยี่สิบสี่ชั่วโมงสามสิบหกชั่วโมงซึ่งกฎหมายแรงงานมันก็บอกแล้วว่า อย่าให้ลูกจ้างทำงานเกินยี่สิบสี่ชั่วโมง มันผิดกฎหมาย นะครับ หักค่าจ้าง ไม่ได้รับการยินยอมก็ผิดกฎหมาย นะหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ปรึกษาได้นะปรึกษาได้นะครับสำหรับลูกจ้างนะครับ ที่ถูกเอารัดเอาเปรียบเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรปภหรือว่าลูกจ้างในบริษัทก็แล้วแต่นะครับผมรับ ฟ้องทั่วราชอาณาจักรนะครับ ปรึกษาได้นะครับที่บักหล่าหมอนกิ่ว นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ